สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันแดดออกตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ทางยุโรป แดดออกก็เป็นอากาศสดชื่น แต่ว่าเป็นอากาศหนาวเย็นจ้ะ คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ นำชีวิตของมื้อวันใหม่ว่างั้นเถอะปะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ กาแฟอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan กาแฟบ้านข้อยค่ะ <laughs> มา แดดออกมีแฮงสดชื่น เบิ่งพี่นกก็บินเนาะค่ะเนาะ บินนั่น อากาศดีว่างั้นเถอะ เบิ่ง ไปกันเป็นฝูงๆเนาะ อ่ะ มาค่ะ จิบกาแฟนำเอื้อยนะจ๊ะเด้อ กาแฟดำค่ะ โอ้ย หอมชื่นใจค่ะ กอไม้ก็เป็นกอไม้หัวโล้นหมดแล้วค่ะ <laughs> หลังๆเฮือนนี่ แต่ว่ายังบ่หมดทุกต้นนะคะ เป็นกอไม้เบอร์เหลืองๆเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นก็ถ้าลมมาก็ปลิวว่อนละค่ะ นำหลังเฮือนนี่ก็เต็มเลยค่ะ ก็ต้องได้มากวาดเบอไม้ทำความสะอาดสวนหลังเฮือนอีก ทั้งสวนหน้าสวนหลังเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟนำกันก่อนค่ะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยกับแม่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ลางเทื่อก็เป็นมืดๆอยู่นะ ก็เอื้อยตั้งกล้อง อ่ะ เอื้อยบ่หมุนตัวดอกค่ะ เพราะว่ามัน เฮาบ่ได้แม่นอันนักเล่นปานนั้นเนาะค่ะเนาะ อันตั้งอันถ่ายธรรมดา กินกาแฟตามธรรมชาติ แม่บ้านพากินกาแฟ ตั้งไปตั้งหมุนมุมกล้องแล้วเป็นตาลายก็มีนะคะ อันบ่แม่นลายเพื่อนหรอกค่ะ ตาลายอันตัวผู้เจ้าที่ถ่ายเนี่ยเป็นเบิ่งแล้วเป็นฮอดเวียนหัว ก็เลยบ่ได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยตั้งอันนั้นเยอะหรอกค่ะ ถ้าตั้งแบบนั้นเลยก็ส่วนมากเอื้อยสิตั้งแบบนั้น เว้นแต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันบ่คักเนาะค่ะเนาะ ก็อันดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากก็เป็นธรรมชาติของเอื้อยตุ๊กตาแบบนี้แหละค่ะ อันนี้พันแดดออกก็เลยมีแฮงชื่นใจเนาะค่ะเนาะ แดดออกพันกอไม้บางต้นก็บ่มีฮอดเบอค่ะ <laughs> หัวโล้น <laughs> เป็นกอไม้หัวโล้น ก็ขำที่ว่าอันนก พี่นกไปจับเนาะค่ะเนาะ เป็นตามกิ่งก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันยังบ่มีหิมะลง มันก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็เลยเป็นอากาศที่ว่าสดชื่น อากาศเย็นแต่เป็นอากาศสดชื่น ต้นไม้บางต้นอยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ยังออกอยู่นะคะ ดอกกุหลาบนี่ก็ยังบานอยู่ <laughs> ขนาดอากาศเย็นนี่ดอกกุหลาบยังบานอยู่นะคะ ออกสีชมพู สองมื้อก่อนเอื้อยก็ไปตัดกิ่งมันลงเนาะค่ะเนาะ อันเหลือที่มันตัดได้เอื้อยก็ตัดลง บัดนี้มันเริ่มเป็นดอก มันก็กำลังนะบานเนี่ยค่ะ กำลังนะบานสามสี่ดอก เอื้อยก็เลยถิ่มไว้สิหั้น เอื้อยก็คิดว่าถ้ามันบ่ออก บ่บาน บ่ได้อันนั้นเยอะ เอื้อยก็น่ะไปตัดออก แต่ว่ามันเป็นอากาศบัดนี้มันดูสดชื่นดีซั่นนะคะเนาะ เอื้อยก็เลยปล่อย บางต้นไม้ก็ยังออกดอก ออกดอก มันเป็นดอกไม้ฤดูหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ ออกดอกแต่ว่าเบอร์มันเขียวๆ อันจั่งซี้นะ ก็ดอกไม้บางต้นก็ยังเฮอความสวยงามอยู่ค่ะ ถึงแม้จะเป็นอากาศเย็นก็ยังสวยงามอยู่ว่างั้นเถอะ มันก็เป็นไปตามแต่ละพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ของอันต้นไม้แม่นบ่คะ บางต้นก็เป็นอันหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ บางต้นก็เป็นหน้าหนาวว่างั้นเถอะปะ แต่ถ้าแดดออกก็สดชื่นค่ะ แบบนี้ค่ะ มีความสุข แดดจ้าๆ เห็นแดดจ้าๆ นี่อย่าว่าพันน่ะหมดมื้อเด้อค่ะ บ่เด้อค่ะ จ้าไปจ้ามาจักหน่อยก็มืดตึ๊บ ก็เป็นอันอากาศสีเทาโรแมนติกค่ะ บรรยากาศก็เปลี่ยนปุ๊บเด้อค่ะ <laughs> สมัยก่อนยังบ่เคยมาอันแถวโซนแถวอันยุโรป โซนหนาวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเห็นแต่นำหนังแม่นบ่คะ นำหนังสมัยวัยรุ่นนี่ก็เบิ่ง ชอบเบิ่งหนังเนี่ยค่ะ หนังภาพยนตร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าเอิ้นหนังนี่เพิ่นก็น่าฮู้จักอยู่บ่เด็กน้อย ไปเบิ่งหนังแม่นบ่ หนังกลางแปลง หนังอันภาพยนตร์ หนังกลางแปลงสมัยหั้นเนาะค่ะเนาะ สมัยเอื้อยเป็นอันสาววัยรุ่นอ้อๆ นี่ก็แซมเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ปูสาดปูเสื่อนอนเบิ่ง <laughs> จักเผลอเบิ่งเผลอ <laughs> คือลาวอยากหัวเนาะค่ะ หนังกลางแปลงนำวัดเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อน งานวัดเพิ่นสิอันทางหมู่บ้านหรือว่าอำเภอเพิ่นสิจ้างมาเนาะค่ะเนาะ สอดแจ้งเด้อค่ะ หนังกลางแปลงนี่ค่ะ คือลาวก็ม่วนเนาะค่ะเนาะ ชีวิตอันสมัยหั้นมันเป็นอินโนเซนต์เนาะค่ะเนาะ มันบ่มีอัน เฮายังบ่ได้รับผิดชอบ แต่มีแต่ตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่า กินข้าวเช้าแล้วก็ไปโรงเรียน ทำการบ้านแค่นั้นเด้อค่ะ แล้วก็เอ็ดแต่ก็ถูเฮือนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นอันลูกแม่หญิงก็ได้ พ่อแม่อันสอนก็ถูเฮือนเด้อ เก็บเสื้อผ้าให้มันสะอาดสะอ้าน ซักผ้ารีดผ้า อันนี้เป็นงานบ้านเฮา อันตักน้ำใส่ตุ่มเนาะค่ะเนาะ สมัยอันเดี๋ยวนี้มันแบบนี้มันเป็นอันเข้าอันมิวเซียมไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ที่เอื้อยเว้านี่มันบ่มีแล้ว มันเข้ามิวเซียมหมดแล้ว <laughs> มันเป็นอัน เป็นกับเป็นการไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นตามยุคตามสมัย แต่สมัยเอื้อยยังน้อยก็ทำเด้อค่ะ อัน ถ้าว่าเฮาไปโรงเรียนนี่ก็ทำการบ้านเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงมานี่ก็การบ้านนี่ก็ต้องแล้ว ถ้าบ่แล้วบ่ได้เด้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ พ่อแม่เอื้อยเพิ่นบอกต้องรับผิดชอบ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ทำนี่ เพิ่นน่ะมาทำเพื่อเฮา เพิ่นบอก โตไปโรงเรียน เฮ้อคนอื่นทำเฮ้อนี่มันเป็นไปบ่ได้ อันนี้เพิ่นก็สอนดีเด้อค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งเท้าความ เพราะว่าเฮากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ นึกถึงสมัยอันเป็นวัยอันสรุ่นอ้อๆ เป็นสาวอันอินโนเซนต์ สาววัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ สาวที่ว่าความคิด โอ้ย บานเป็นดอกอัน ดอกกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ความคิดนำหัวนี่ จินตนาการไปหมด <laughs> เบิ่งหนังนี่ก็ โอ้ย อินเข้าไปเลยค่ะ สมัยนั้นก็ได้ เบิ่งหนังก็ เฮือนเอื้อยเพิ่นมีอันลูกสาวเนาะค่ะ ลูกชายผู้เดียว อันพ่อแม่เอื้อยเพิ่นมีลูกหกคนเนาะค่ะเนาะ สาวห้าคน หนุ่มน้อยผู้หนึ่ง <laughs> เอื้อยตุ๊กตาเป็นคนสุดท้องค่ะ ถ้าช่วงเรื่องงานประเพณีงานวัดเนาะค่ะเนาะ งานวัดมาเพิ่นก็มีการอันจ้างภาพยนตร์ จ้างหมอลำเนาะค่ะ ทั้งหมอลำ ทั้งอันคณะหมอลำ ทั้งภาพยนตร์นี่แข่งกันค่ะ สอดแจ้ง <laughs> สอดแจ้งจักน่ะเบิ่งเลยต่อเลยค่ะ ลางเทื่อไปปูสาดปูเสื่อนี่แต่กินข้าวแลงแล้วไปเลยค่ะ หอบสาดหอบเสื่อไป เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งได้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปานไปนอนเบิ่ง ปานไปนอนอันตากอันอากาศว่าหั่นเด้อปะ ไปนอนอยู่นำฝูงคนนั่นนะคะ แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็นอนเฝ้าเด้อค่ะ นั่งเฝ้านอนเฝ้า บ่แม่นว่าไปเฮอนอนดูทีบ หอบผ้าห่มไปเลยค่ะ หมอนก็เอาไปกับเอื้อยนี่สองคน ม่วนค่ะ ลางเทื่อหนังผีนี่ญาดหมอนมาห่มกันนี่ ดึงฮอดลางเทื่อขาดครึ่งก็มี <laughs> เอื้อยนะคิดหาสมัย มีเด้อค่ะ อันแก้วกาหลงเนาะค่ะเนาะ หนังผีสมัยนั้นน่ะค่ะ โอ้ย อันจักย้านแต่จังย้านปะหั้นค่ะ มันบ่ได้มีแต่เลยเยอะ เพราะว่าเพิ่นก็เอ็ดหนังเนาะค่ะเนาะ มันเป็นดนตรี เฮาเพิ่นไปอินหลายซั้น เฮาเป็นวัยรุ่น เบิ่งออกมาแล้วเบิ่งดึงอันหนังเรื่องแต่แม่นาคพระโขนง แก้วกาหลงเนาะค่ะเนาะ สมัยมันเป็นหนังอัน หนังผี งูเกียงกงเนาะค่ะเนาะ อันเป็นหนังตื่นเต้นระทึกใจว่างั้นเถอะไป ดึงมาห่มกับอันเอื้อยนี่ขาดคนละครึ่งดังชวกเลยค่ะ เอื้อยคิดอยากหัว เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟัง มันก็เป็นความรู้สึกเนาะค่ะเนาะ ความ เพราะว่าเฮาเป็นสาวส่ำน้อย สาวรุ่นเดาะ ก็ลางเทื่อหั้นผู้บ่าวมาคุยเอื้อย เพิ่นมานั่งข้างเสียค่ะ เพิ่นมาคุย เอื้อยก็บอกว่า เฮ้อ โตท่านยับออกไป บ่ฮู้จักความค่ะ <laughs> แฮ่งมนเข้าไปเต็ก <laughs> เอ้า เป็นแต่คือเฮาต้องออก เฮามาเบิ่งได้ล่ะ เฮาเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> <laughs> เอื้อยละคิดอยากหัวค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะ เอื้อย ลางเทื่อไปกับเอื้อยเนาะ ก็ไปนั่งอัน ก็ปูสาดปูเสื่อนี่แหละค่ะ ลางเทื่ออันผู้บ่าวส่ำน้อยมันมาอยากจีบเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสาววัยรุ่น เฮาว่าเป็นสาวเด็กน้อย บ่ฮู้เมียตะเลยซี้ค่ะ เอาไปก็พาอัน เอาไปกันซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เอา เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ไปผู้เดียว พ่อแม่เพิ่นบ่ให้ไปเนาะค่ะเนาะ สมัยอันเป็นแซ่เป็นสาว บ่แม่นว่าน่ะไปทุกทีปแม่นบ่ค่ะ มันมีอัน บ้านเฮามันก็มีกฎเกณฑ์เนาะค่ะเนาะ ก็ไปก็ผู้บ่าวก็ซื้อขนมมาให้กินล่ะค่ะ <laughs> เอามากั้นไว้เนาะ เอา ยับเข้าไปหน่อยหนึ่งซี้นะคะ เพิ่นอยากเอามืออันแตะกันแด่ซี้นะคะ เฮาเพิ่นบ่ฮู้เรื่อง เฮาก็ทำซี้แหละค่ะ ทำ เพราะว่าเฮาเป็นอินโนเซนต์ เฮาบ่รู้เรื่อง เอาอันนี้ให้เฮาแด่ เอาอันนี้ให้ข้อยแด่ซี้นะคะ เอามาให้หนูแด่ เอามาให้นางแด่ซี้ มันก็ซื้อมาให้กอง ที่บ่ได้แม่นว่ากิน ก็แก้หมากถั่วดินนี่ <laughs> สมัยนั้นเนาะค่ะเนาะ แก้หมากถั่วดิน หมากกระบกคั่วเนาะค่ะเนาะ หมากถั่วดิน หมากกระบกคั่ว สคนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ไก่ปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งนี่ก็มาช่วงหลังๆ จั่งมีมาเด้อค่ะ เอ้า เสียงเตอบัดนี้ ฮะ แฟนเอื้อยบ่ได้อยู่เฮือนเด้อค่ะ เสียงข้างนอก นึกว่าอันเผลอเปิดประตูมันบ่มีเนาะค่ะ เพราะเอื้อยอยู่ผู้เดียวตอนนี้ เอื้อยมานั่งคิดแล้วเอื้อยก็คิดอยากหัวค่ะ ภาพยนตร์สมัยก่อนแถวบ้านนอกโพแงนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าคนอัน บางคนมันก็ฮู้จักอยู่ แต่ว่ามันเป็นตำนานเข้ากึบเข้ากือไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นนั่น มันเข้ามิวเซียมเนาะค่ะเนาะ คนรุ่นหลังนี่ก็บ่รู้แล้วล่ะค่ะ มันหมดกัปหมดเกณฑ์ว่างั้นเถอะปะ หนังกลางแปลงนั่นเทื่อเพิ่นเอามาฉายให้ฟรีก็ยังคนเบิ่งก็น้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันหมดสมัย เอื้อยว่ามันหมดสมัย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปค่ะ แต่ว่าแฮ่งไซให้ฟังอัน พอดีแวบเข้ามาในหัวสมองเอื้อยแล้วคิดอยากหัวค่ะ คิดอยากหัวสมัยเป็นวัยอันสรุ่นกับเอื้อยเนาะค่ะ ไปเบิ่งหนัง <laughs> โฮมขาดครึ่ง <laughs> เบิ่งหนังผีค่ะ ดนตรีออกมานี่ <laughs> จุ่มเข้าหากันนี่ โอ้ย ดนตรีผีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอ็ดคักเด้ค่ะ ก็เลยมานั่งคิดว่าเฮาใหญ่มา โอ้ย ไปย้านแต่ปาน เพราะว่าภาพยนตร์หนังมันสร้างออกมาก็กองถ่ายเนาะค่ะเนาะ จักกล้องจักเนาะ ได้ฉากได้มุมว่างั้นแม่นเถอะ ได้เสียงเว้าได้ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เพียงแต่ออกมาเป็นหนังแม่นบ่คะ แล้วมานั่งนึกแล้วคิดอยากหัว เดี๋ยวนี้มันก็เป็นธรรมดาไปเสียแล้วเนาะค่ะเนาะ บางคนมันถ่ายหนังก็ยังใช้แค่อันมือถือถ่ายก็เป็นหนังที่ว่าโด่งดังก็มีเยอะแยะเด้อค่ะ มันหมดสมัย เอื้อยว่ามันหมดสมัย ก็ยังไซให้ฟังเนาะค่ะ คันผู้ใดเข้ามาฟังอันคลิปนี้ก็ม่วนๆ กันเนาะค่ะเนาะ ก็บางคนก็อาจสิได้อันสัมผัสจุดนี้มาค่ะ แต่ก็เป็นอัน ถ้านั่งนึก นั่งย้อนไปก็เป็นอันธรรมชาติที่ว่าทำให้เฮามีความสุขเนาะค่ะเนาะ ย้อนยุคไปก็ มันเป็นอินโนเซนต์ค่ะ เอื้อยว่ามันเป็นวัยที่ว่าโทรศัพท์ก็ยังบ่มีเนาะค่ะเนาะ ถ่ายก็ถ่ายอันกล้องว่างั้นเถอะไป ถ้าน่ะถ่ายรูปถ่ายกล้อง ถ่ายกล้องโพลารอยด์เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าอันผู้เหลือนั่นก็มีกล้องโพลารอยด์ให้ถ่าย แล้วมันก็ถ่ายกล้องฟิล์มเอาไปล้างเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้มีอันแบบนี้สิเนี่ยค่ะ มันบ่ได้มีเหมือนปัจจุบันนี้ แต่มันก็เป็นระยะเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะค่ะเนาะ บัดหาวันอายุต่างกัน อันวัยมันไปเร็ว ก็บางทีก็แวบเข้ามาในหัวสมองก็ได้มีความคิดว่า เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตแม่นบ่คะ ก็เลยคิดอยากหัว อ่ะ กาแฟหมดไปแล้วค่ะ อีกมื้อหนึ่งค่ะ มืดๆ อัน เอา แดดออกแบบนี้ จงตรงอัน บ่ได้อันนั้นแล้วนะคะ เอา เอื้อยน่ะเซาเด้อค่ะเด้อ ม่วนๆ กันก็เข้ามาทักทายเอื้อย Tutaphafan ก็มื้อใหม่วันใหม่ คือเพื่อนๆ มีแต่ความสุขค่ะ เอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนที่ว่าอันคิดฮอดเอื้อยตุ๊กตา ว่างั้นเถอะ ไว้มากินกาแฟนำเอื้อย ก็เอื้อยก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ